รถโดยสารประจำทางขนาดใหญ่ แต่ว่าทั้งหมดเนี่ยถนนก็ยังคงเดิม อันนี้แหละครับเป็นปัญหา จึงเป็นสาเหตุทำให้เกิดอุบัติเหตุทางถนนง่ายที่สุด แต่ละปีละปีในช่วงเทศกาลปีใหม่แม้สูญเสียกันมากนะครับ สูญเสียกันมาก ปีที่แล้วเนี่ยจังหวัดน่านนะครับเสียชีวิตไปถึง7คน เขาเรียกโรค อุบัติเหตุว่าโรคไม่เป็นธรรม ก็คือ ไม่ยุติธรรมครับ เพราะเราไม่ได้ก่อขึ้น คนอื่นมาทำร้ายเราก็มี นั่งรถไปเราก็ไม่ตั้งใจที่จะไปเสียชีวิต แต่ไอ้คนขับนะครับ เมา เราก็ต้องไปเผชิญชะตากรรม เพราะเรานั่งรถ ไปคันเดียวกัน อย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นช่วงเทศกาลปีใหม่เป็นข้อห่วงใยเลยนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพฤติกรรมก่อให้เกิดอุบัติเหตุบ่อยๆก็มีอยู่3เรื่องด้วยกัน เขาวิจัยกันมาแล้วครับ เรื่องหลักที่สุดเลยครับ เรื่องสุรา เป็นสาเหตุใหญ่ เป็นสาเหตุหลัก ดื่มสุราไปขับรถ ดื่มสุราขับมอเตอร์ไซค์ สุราเนี่ย50 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ก็ถือว่าครองสติไม่อยู่ นะครับ ผมไม่ดื่มมานานแล้ว เพราะนั้นรณรงค์กันเสียนะครับ อย่าไปดื่ม เวลาขับรถขับรา ดื่มแล้ว เขาเรียกว่าภาษิตไทยก็เรียกเห็นช้างตัวเท่าหมูจริงๆครับ เรื่องไม่กล้าก็กล้า อย่างนี้เป็นต้นก็เป็นสาเหตุใหญ่ คนไทยเสียชีวิตมากครับในแต่ละปี นะครับ แล้วก็ร้านจำหน่ายสุราเดี๋ยวนี้ก็มากเหลือเกิน ไม่ว่าอยู่ตามชุมชนตำบลหมู่บ้านทุกหัวมุมครับ จำหน่ายสุรากัน เดี๋ยวนี้พัฒนาถึงขั้นที่จะผสมสูตรนั้นสูตรนี้เข้าไปอีก มีแต่สิ่งยั่วยุยั่วยวนทั้งสิ้นเพราะฉะนั้น เรื่องของสุรานี่เป็นสาเหตุเบื้องต้นเลยที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุ อีกอันนึงความเร็วครับ ก็มาจากสุรานี่แหละความเร็ว ก็ความเร็วเกินกว่ากฎหมายกำหนดตรงไหนไม่ควรเร็วก็เร็ว นะครับเขามีบังคับอยู่นะครับว่าให้ใช้ความเร็วไม่เกินเท่าไหร่ ที่จะปลอดภัยคือ 80 ถึง 100 นะครับ บางคนเหยียบไปนู่น 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของไม่รักษาความปลอดภัยให้ตัวเอง นะครับขับรถยนต์ก็ไม่คาดเข็มขัดนิรภัย เข็มขัด ที่เขาให้มีนะครับ รถยนต์ทุกคันจะมีเข็มขัดนิรภัย บางคนบอกคาดเข็มขัดนิรภัยแล้วมันขับไม่ได้ ถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์ก็ไม่สวมหมวกกันน็อกหรือหมวกนิรภัย นะครับ บางคนบอกว่าสวมหมวกแล้วมันไม่เท่ แต่ท่านผู้ฟังครับ ดูลูกดูหลานด้วยนะครับ หมวกกันน็อกต้องมีไว้ประจำรถมอเตอร์ไซค์ ขึ้นรถยนต์ทุกครั้งต้องคาดเข็มขัดนิรภัย ที่ผมบอกเช่นนี้ก็เพราะว่า มีข้อมูลที่น่าตกใจคือ นายแพทย์ประจำโรงพยาบาลของเราไม่มีใครเก่งเรื่องสมองนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเจออุบัติเหตุเข้าไปกระทบกระเทือนทางสมองนี่ สันนิษฐานไว้เลยว่าจะต้องพิกลพิการหรือไม่ก็ถึงเสียชีวิตได้ เพราะฉะนั้นในเรื่องเทศกาลปีใหม่ที่จะถึงนี้นะครับตั้งแต่วันพุธที่ 29 ธันวาคม จนถึงปีหน้าคือวันอังคารที่ 4 มกราคมปีหน้าจะเป็นช่วง รณรงค์ป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ นะครับก็ให้ระมัดระวังกันเป็นพิเศษโดยเฉพาะยิ่งการปฏิบัติตามกฎจราจร การสวมหมวกนิรภัยในขณะขับขี่ไม่ขับรถเร็วและไม่ควรเลยนะครับในเรื่องของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ที่ผ่านมาเนี่ยเทศกาลปีใหม่เมื่อปีที่แล้วคือปี 2513 เนี่ยเกิดอุบัติเหตุทั้งสิ้นนี่51 ครั้ง ผู้เสียชีวิต 7 คนครับ เสียดายครับ ไม่น่าจะเสียชีวิตเลย บาดเจ็บหมายถึงว่าเข้าโรงพยาบาลนะครับแอดมิทเข้าโรงพยาบาลนี่ 49 คน ประเภทพาหนะที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุดคือมอเตอร์ไซค์ครับ 42 ครั้งรองลงมาก็รถปิกอัพที่เราใช้กันนี่ครับ 5 ครั้ง รถเก๋ง 1 ครั้ง อื่นๆอีก 11 ครั้ง ทั้งหมดนี้นะครับเสียชีวิตและบาดเจ็บส่วนใหญ่เกิดจากการเมาสุรา 25 ครั้ง ขับรถเร็วเกินกว่ากฎหมายกำหนด 4 ครั้ง ตัดหน้ากระชั้นชิด 10 ครั้ง อื่นๆอีก 11 ครั้ง ปีนี้ก็จะมีการรณรงค์ จังหวัดน่านเนี่ยเคยมี การรณรงค์ที่ เสียชีวิตเป็นศูนย์มาแล้วนะครับ ประสบความสำเร็จมาก นะครับ ที่สามารถที่จะไม่ให้มีผู้ใดเสียชีวิตเลย ก็เป็นความปรารถนาอย่างยิ่งนะครับ ไม่อยากจะให้มีใครเสียชีวิตบาดเจ็บทุพพลภาพ ในเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องนะครับ ซึ่งปีนี้ในเทศกาลปีใหม่ 2554 นี้ก็ให้ลดลง5% ก็คือ เสียชีวิตไม่เกิน 6 คน บาดเจ็บไม่เกิน 46 คน จำนวนครั้งที่เกิดอุบัติเหตุ 48 ครั้งนะครับ ก็ต้องดูแลกันในเรื่องเหล่านี้ ก็ฝากทุกหน่วยงานนะครับท่านผู้ฟังทุกท่าน นะครับระมัดระวังนะครับการเดินทางในช่วงเทศกาลปีใหม่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งจุดพื้นที่เสี่ยงสำคัญของจังหวัดน่านก็อยู่ที่นู่นครับอำเภอเวียงสาอำเภอเมือง เนื่องจากเป็นเส้นทางหลักออกสู่จังหวัดแพร่ แล้วก็บริเวณเมืองน่านนี่ นะครับ โดยเฉพาะยิ่งบริเวณสี่แยกบ้านดูใต้ อีกจุดหนึ่งที่เป็นจุดเสี่ยง นะครับถนนสายน่านทุ่งช้าง ก็ที่หาดปลาแห้งนี่ก็ต้องดูแลกันนะครับ เวลานี้มีการประชุมกันเมื่อวานนี้ก็สรุปกันว่าจะมีการจัดตั้งจุดตรวจ เพื่อตรวจแอลกอฮอล์แล้วครับ 23 จุด นะครับ แล้วก็ต้องขอความร่วมมือนะครับ ให้ความร่วมมือกันนะครับ ที่จะตรวจวัดแอลกอฮอล์ แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจ นะครับ ปกครองอส.
อาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนเข้าไปอยู่ประจำกันที่นั่นนะครับ ก็เหน็ดเหนื่อยกันนะครับเพียงแต่ขอความร่วมมือจากท่าน กรุณานะครับในเรื่องของการดื่มแอลกอฮอล์เพราะว่า เรื่องการดื่มเป็นสาเหตุหลัก แล้วก็มีการจัดตั้งจุดสกัดที่ชุมชนตำบลหมู่บ้านอีก73จุด มีจุดบริการนะครับจุดบริการนี้ก็จะมีทั้ง วิทยาลัยการอาชีพวิทยาลัยเทคนิค นะครับอาชีวศึกษาก็จะออกมาร่วมกันนะครับในการที่จะดูแล ให้ความปลอดภัยให้บริการน้ำดื่มแขวงการทางก็จะมีการตั้งจุดบริการ นะครับ ใครขับรถมานะครับปีนี้คนจะมาเที่ยวเยอะ เพราะฉะนั้นเส้นทางนี้จะแออัดแล้วก็ มอเตอร์ไซค์ ก็จะมาก ก็จะมีจุดเสี่ยงอีกหลายจุดด้วยกัน ก็ฝากกันไว้นะครับ เมื่อเราต้องช่วยกันนะครับเพื่อรักษาชีวิตของคน เงินเท่าไหร่ก็ชดใช้ไม่ได้นะครับชีวิตคนคนหนึ่ง เพราะฉะนั้น ถึงจะไม่เสียชีวิตแต่ทุพพลภาพประกอบอาชีพไม่ได้ก็น่าเสียดาย บางคนต้องอยู่กับบ้านนะครับ เมื่อทุพพลภาพบางคนต้องอยู่บนรถเข็น ตลอดทั้งชีวิตนะครับ บางคนต้องเสียความจำไป แม้ห่วงใยจริงๆนะครับ เรื่องอุบัติเหตุอุบัติภัย ผมก็วิงวอนแล้วครับ ไม่อยากจะให้เสียชีวิตไม่อยากจะให้มีอุบัติเหตุเกิดขึ้น แต่ทั้งหลายทั้งปวงนี้ต้องช่วยกันทั้งส่วนภาครัฐทั้งพี่น้องประชาชนครับ เรามาระวังตักเตือนลูกหลาน การดื่มสุราก็ควรจะดื่มถ้าจะดื่มนะครับ ก็ดื่มในบ้านเล็กๆน้อยๆนะครับแล้วก็อย่าออกมา ถ้าออกมาก็ต้องไม่ดื่มต้องมีการวางแผนชีวิตไว้ล่วงหน้าเหมือนกัน นะครับการเลี้ยงสังสรรค์ต่างๆก็ต้องลดลงเอาเฉพาะทำบุญตักบาตรก็น่าจะเพียงพอ นะครับ เป็นภาพที่งดงามด้วยซ้ำไป นะครับ แล้วก็ยังมีกิจกรรมสำคัญอีกอันหนึ่งนะครับ ในวันนี้นะครับเวลาบ่ายโมงตรงเลยนะครับ ทางท่านนายกเทศบาลเมืองน่านท่านนายกสุรพลเทียนสูตรครับ จะมีโครงการรณรงค์ทำความสะอาดเผ้วผัดปัดกวาดเมืองน่านหรือ Big Cleaning Day นะครับ เพื่อให้เมืองน่านเรามีความสะอาดสวยงามส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ต้อนรับท่องเที่ยวที่จะเดินทางมาจังหวัดน่าน รวมทั้งเตรียมการ รับเสด็จของพระบรมวงศานุวงศ์ที่จะเสด็จทรงงานในพื้นที่จังหวัดน่านในต้นปีนี้ กิจกรรม ทำความสะอาดเมืองน่านของเราก็จะเริ่มเปิดรณรงค์ทำความสะอาดที่บริเวณข่วงเมือง นะครับที่กำหนดไว้ก็จะมี ที่เห็นกันบ่อยๆอย่างเช่นป้ายข้ามถนนนี่นะครับ เยอะเหลือเกิน นะครับรกรุงรังสายตาบางทีงานเสร็จไปแล้วยังแขวนกันอยู่นะครับอันนี้ก็จะมีการปลดออกบ้าง นะครับ แต่ป้ายไหนที่ไม่จำเป็นนะครับเอามาติดไว้ตรงข้างๆกำแพงก็น่าจะพอ บางทีไปทำป้ายข้ามถนนคนเขาก็ไม่ดูดูก็เกิดอุบัติเหตุที่ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเอาลดลงเสียนะครับเอามาไว้ข้างล่างจะสวยงามกว่า แล้วก็อีกอันหนึ่งครับ เมืองน่านนี่ดีครับในเรื่องของความสะอาด ต้องชมเชยเลยครับพี่น้องประชาชนท่านผู้ฟังในเขตเทศบาลสะอาดจริงๆผมมาอยู่หลายจังหวัดแล้วนะครับ จังหวัดน่านสะอาดมากแต่ขาดอยู่อย่างเดียวคือสีสัน อย่างเส้น ทาสีเส้นเครื่องหมายจราจรอันนี้ยังขาดอยู่วันนี้จะทำกันครับ จะระดมอาสาสมัครนักเรียนนักศึกษาพี่น้องประชาชนออกมาลุกขึ้นมาจับไม้กวาด จับแปรงทาสีมา ทาสีตรงบริเวณถนน เช่น เส้นขาวแดง ที่ห้ามจอดนะครับ เส้นขาวดำที่ให้จอดได้เส้น ขาวเหลืองที่จอดชั่วคราว นะครับอันนี้ช่วยกันขัดช่วยกันล้างช่วยกันทาสีสมัย ให้บ้านเมืองมันสดใสนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งป้ายสัญญาณจราจรต่างๆนะครับ ไฟจราจรเสาจราจร นะครับป้ายที่มันรกรุงรังปรับปรุงกันสมัยในวันนี้ ทางท่านนายกเทศมนตรีท่านนายกสุรพลเทียนสุก็จะระดมกันมาแล้วครับปล่อยขบวนรณรงค์พัฒนาตามชุมชนต่างๆนะครับได้แก่เทศบาลเมืองน่านเทศบาลตำบลดู่ใต้ตำบลชัยสถานตำบลผาสิงห์ นะครับ จากอำเภอเมืองน่านอบต.ฝายแก้วอบต.ม่วงตึ๊ดจากอำเภอภูเพียงก็จะมีการทาสีเส้นเครื่องหมายจราจรจากถนนสุริยพงษ์ และขบวนรณรงค์ของแต่ละพื้นที่ทำความสะอาดตามไหล่ทางต่างๆนะครับ แล้วก็ป้ายนี่ผมเรียนแล้วนะครับว่า ตรงพื้นที่บางจุดป้ายรกเหลือเกินนะครับก็จะบดบังทัศนียภาพและบางทีก็เป็นอันตรายต่อการสัญจรไปมานะครับช่วยกันทำบ้านเมืองให้สะอาดนะครับ เดี๋ยววันนี้เวลา 9 นาฬิกานะครับผมก็จะไปที่อบต.บ่อสวกจะมีการเปิดงานของดีบ่อสวกนะครับ ก็จะเริ่มกิจกรรมตั้งแต่วัน ที่ 27 ถึงวันที่ 29 ธันวาคมก็จะมีพิธีบวงสรวงศาลเจ้าปู่ฮอกขบวนของดีของแต่ละหมู่บ้าน การแสดงสลอซอปินของคณะพ่อครูอรุณศิลป์ดวงมูลจากบ้านซาวหลวง ประกวดธิดาผู้สูงอายุการวาดภาพการตัดตุง ประกวดขวัญใจแม่บ้านประกวดการทำอาหารประกวดผลผลิตทางการเกษตรประกวดผ้าทอและก็ประกวด ภาพวาดมีการแข่งขันเปตอง สำหรับผู้สูงอายุด้วยนะครับอันนี้ก็ เริ่มงานกันวันนี้ครับ 9 นาฬิกาโดยผมจะเป็นประธานแล้วก็อยู่สักประมาณชั่วโมงหนึ่งก็ คงจะต้องไปภารกิจอื่นนะครับอันนี้ก็ฝากเรียนพี่น้องประชาชนเดี๋ยวพบกันที่นั่นนะครับ แล้วก็ยังมีทางกาดน่านซึ่งก็มีการจัดมหกรรมอาหารและกาดน่านเขาดาว 2011 ระหว่างวันที่ 25 ถึงวันที่ 31 ธันวาคมกาดน่านก็อยู่ตรงข้ามกับเทศบาลเมือง นะครับอันนี้ก็จะมีการจัดกิจกรรมเขาดาวในวันที่ 31 ธันวาคมเวลา 20 นาฬิกานะครับก็ไปดูไปเที่ยวไปชมกันนะครับเป็นของใหม่ เขาจะรวบรวมเอา สินค้าต่างๆนะครับ ไปว่ากันที่นั่น ไปกันที่นู่นบ้างนะครับเขาดาวปีนี้นะครับนอกจากจะมีการสวดมนต์ข้ามปีที่วัดพระธาตุแช่แห้งซึ่งเป็น กิจกรรมสำคัญกิจกรรมหลักของจังหวัดน่านของเราแล้วนะครับ ที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติก็จะจัดงานเข้าดาวบนยอดดอย นะครับรับแสงตะวันแรกของปีใหม่ก่อนใครในภาคเหนือ นี่เขาจัดกันที่ ตรงบ้านกิ่วจันทร์นะครับท่านใดสนใจอยากจะไปสัมผัสอากาศความหนาวเย็น อยากจะไปดูพระอาทิตย์ขึ้นครั้งแรกในปีใหม่ แสงแรกแห่งล้านนารับแสงตะวันแรกปีใหม่ก่อนใครในภาคเหนือก็ไปที่โน่นครับบ้านกิ่วจันทร์อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดน่าน นะครับ ที่นั่นเขาจะมีกิจกรรมก่อนที่จะถึงการ นับถอยหลังต้อนรับปีใหม่ก็จะมีการวิ่งมินิมาราธอนเพื่อสุขภาพ2ประเทศนะครับ วิ่งข้ามประเทศเลยนะครับผ่านด่าน ชายแดนห้วยโขลนไป นะครับแล้วก็มีขบวนแห่แฟนซีรับลมหนาว มีการแสดงของดนตรีลูกทุ่งละมงย้อนยุค นะครับประกวดภาพถ่ายแสงแรกตะวันแรกของปีใหม่ต้องถ่ายเฉพาะในพื้นที่อำเภอเฉลิมพระเกียรตินะครับ แล้วก็ในช่วง เที่ยงคืนก็จะมีการจุดพลุมีการปล่อยโคมลอยนะครับอันนี้ก็เป็นสิริมงคลส่วนท่านใดที่จะไปสัมผัส อากาศหนาวๆเย็นๆเพื่อความสุขแรกๆก่อนใคร เห็นพระอาทิตย์ก่อนใครแล้วครับ ไปที่นู่นเลยครับบ้านกิ่วจันทร์ อำเภอเฉลิมพระเกียรติจัดกิจกรรมนะครับแล้วก็ร่วมถ่ายภาพกัน นะครับที่กิ่วจันทร์นี่ก็ห่างจากที่ว่าการอำเภอไปแค่10 กิโลเมตรเองนะครับแล้วก็มีเจ้าหน้าที่คอยดูแลรักษาความ ปลอดภัยให้ท่านที่จะไปร่วม กิจกรรมนี้ด้วยนะครับแล้วทางจังหวัดน่านก็เชิญท่านเจ้าแขวงชัยบุรี แล้วก็เจ้าเมืองต่างๆมาร่วมด้วยนะครับแล้วก็ร่วมทำบุญตักบาตรนะครับใน บริเวณ บ้านกิ่วจันทร์จะมีพระสงฆ์ไปรับ นะครับ ส่วนที่จังหวัดและเทศบาลเมืองน่านในวันปีใหม่ครับเช้าวันที่1 มกราคม เวลา 6:30 น.ครับที่บริเวณข่วงเมืองน่านจะมีการตักบาตรทำบุญ เช่นทุกปีนะครับรับพรจากท่านเจ้าคณะจังหวัดด้วยนะครับ ครับท่านผู้ฟังครับ การ รายการผู้ว่ามาแล้วนะครับทางสวท จังหวัดน่านในวันนี้นะครับ วันอังคารนี้ก็ดำเนินการมาถึงช่วงท้ายของรายการนะครับแล้ว นะครับ ก็ผมก็ขอถือโอกาสนี้นะครับ อำนวยพรปีใหม่ให้กับท่านผู้ฟังทุกท่าน ทั้งที่อยู่ในเมืองอยู่ตามอำเภอต่างๆ นะครับ ในโอกาส อีก2วัน3วันนี้จะถึงวันปีใหม่นะครับ ก็ขอรัตนาคุณพระศรีรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับในสากลโลกนี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านทั้งหลายเคารพนับถือ นะครับ พระบารมี ของพระธาตุแช่แห้ง พระบารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์นะครับ ขอได้โปรดดลบันดาลให้ท่านผู้ฟังทุกท่านทุกคนนะครับจงประสบแต่ความสุข คิดสิ่งใดก็ขอให้สมได้ความมุ่งมั่นปรารถนา มีอารมณ์แจ่มใสเบิกบาน สุขภาพแข็งแรงปราศจากโรคาพยาธิทั้งหลาย เจริญด้วยอายุวรรณะสุขภละจงทุกประการนะครับ ก็ขอได้รับความปรารถนาดีจากผม เสนีจิตรเกษมผู้ว่าราชการจังหวัดน่านนะครับ รายการผู้ว่ามาแล้วก็ทุกวันอังคารครับ 6 นาฬิกาถึง 7 นาฬิกาพบกันอย่างนี้ ผมก็จะนำเรื่องราวต่างๆมาเล่าสู่กันฟัง นะครับแล้วก็ขอบคุณพี่น้องวิทยุชุมชนนะครับเคเบิลทีวีเสียงตามสาย วิทยุเครือข่ายต่างๆนะครับที่นำรายการนี้ไปออกอากาศ และก็ขอขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับในช่วงเทศกาลปีใหม่ก็ขอให้ท่านปลอดภัยนะครับจากการเดินทาง นะครับก็อธิษฐานดีๆจะได้รับสิ่งดีๆตั้งใจทำดีคิดดีพบกับสิ่งดีๆตลอดไปครับขอขอบคุณและสวัสดีครับ
แผ่นดินทองของไทยคือนาน แต่โบราณชื่อนันท บุรี
สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดน่าน ขอนำท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการ ผู้ว่ามาแล้ว พบกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัด